สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ
เขามากันแบบ
ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เสียสละเวลาเพื่อมาในวันนี้นะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วผมไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้นะครับแต่ว่าจากกระแสที่พูดกันต่อๆไปก่อนที่ผมจะได้ชี้แจงเหตุผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป็นโรคร้ายนะครับ แล้วก็ ทะเลาะกับผู้จัด ลาบวช แต่งงาน ไปนอก ล่าสุดมีกระแสมาว่าผมทำกะละแมท้องด้วยนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับประเด็นสุดท้ายเนี่ย ผู้ชายปากหมากับผู้หญิงปากจัดไปกันไม่ได้หรอกครับเพราะนั้นตัดประเด็นนั้นไปนะครับ ผมเล่าให้พวกเราฟังยาวๆนิดนึงนะครับก็คือว่า ปีห้าห้าเนี่ย ถือว่าเป็นปีเป็นปีที่ครบสิบปี ที่ผมทำ วงการบันเทิงในฐานะคนเบื้องหน้านะครับ ก่อนหน้านั้นประมาณสิบปีเนี่ยผม ทำเบื้องหลังนะครับรายการโทรทัศน์นั่นหมายความว่า จนถึงทุกวันนี้เนี่ยเป็นเวลายี่สิบปีนะครับคือสิบปีในงานเบื้องหลัง แล้วก็สิบปีในงานเบื้องหน้านะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยงานแรกในวงการบันเทิงก็คือผมก็อย่างที่คนหลายคนอาจจะทราบแล้วว่าผมเคยเป็นนักข่าวบันเทิงมาก่อนนะครับก่อนที่จะย้ายไปทำเป็นคนเบื้องหลัง มันคือการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ผมเคยเป็นนักข่าวบันเทิงแล้วผมเกิดความสงสัยว่าเฮ้ย งานในวงการบันเทิงที่เราจะต้องไปตามข่าวเนี่ยจริงๆแล้วกระบวนการการเป็นคนทำงานบันเทิงมันเป็นยังไงครั้งนั้นก็เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญที่ผมเปลี่ยนจากบทบาทของการเป็นสื่อมวลชนไปเป็นคนผลิตงานบันเทิงนะครับ หลังจากทำมาได้สิบปี ผมก็เกิดความสงสัยอีกว่า ไอเราทำเบื้องหลังมาตลอดนะครับงานเบื้องหน้าเนี่ยมันเป็นยังไงมันจะมีบรรยากาศมีความรู้สึกยังไงผมก็เลยผันตัวจากคนเบื้องหลังมาเป็นคนเบื้องหน้าครับ นั่นหมายความว่าเมื่อสิบปีผ่านไปมันเป็นเหตุบังเอิญนะครับผมไม่ได้นับว่าสิบปีผมจะต้องเปลี่ยนชีวิตทีหนึ่ง ผมมีความรู้สึกอย่างนี้ครับในปัจจุบันเนี่ยผมรับผิดชอบอยู่ประมาณแปดรายการนะครับ เป็น เป็นรายการที่ยอดเยี่ยมทุกรายการนะครับ ต้องขอบคุณผู้จัดทุกคนนะครับที่ให้โอกาส แล้วก็ทำให้ผมได้ได้รับผิดชอบงานซึ่งถือว่าเป็นงานที่มีคุณภาพในทุกรายการที่ผมได้ทำมานะฮะ ผมคิดอย่างนี้ครับ วงการบันเทิงเนี่ยต้องการสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะครับต้องการความเปลี่ยนแปลง ต้องการให้ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะคนที่ผลิตงานนะครับได้ทำอะไรที่มันใหม่ๆและต่างออกไป ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมไม่สามารถทำอย่างนั้นได้หรอกครับถ้าผมไม่มีเวลาที่จะพัก แล้วก็คิดแล้วก็ทบทวน ผมสารภาพความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่าตลอดสิบปีเนี่ยของการเป็นพิธีกรนะครับ อ่าผมเป็นพิธีกรมาเกินกว่าห้าสิบรายการแล้วนะครับตลอดสิบปีที่ผ่านมา ผมเป็นคนทำรายการทีวีซึ่งไม่เคยมีโอกาสดูทีวีเลย รายการตัวเองก็จะได้ดูแค่ตอนที่ตัดต่อมาตอนออกอากาศได้ดูบ้าง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผิดปกตินะครับ คือผมเป็นคนผมมันเหมือนนักฟุตบอลนะฮะเราอยู่ในสนามเนี่ย เราก็เตะอยู่แต่ในสนาม แต่สิ่งที่ควรจะทำคือเราควรจะมีโอกาสออกมาดูภาพรวมกันบ้าง การตัดสินใจพักงานชั่วคราวของผมในคราวนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลมันงี่เง่ามากก็คือผมแค่อยากจะมีเวลาดูทีวีกับเขาบ้าง เพื่อจะได้รู้ว่าช่องสาม ห้า เจ็ด เก้าเนี่ยเขามีรายการอะไรกันบ้างเพราะผมไม่เคยรู้เลยนะครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญของคนทำงานนะครับเหมือนพวกเราทุกคนที่เป็นนักข่าวเนี่ย พวกเราควรจะได้อ่านหนังสือพิมพ์ทุกฉบับนะครับพวกเราที่เป็นคนทำข่าวบันเทิงเราควรจะได้มีโอกาสได้ดูข่าวบันเทิงของช่องอื่นเขาบ้างซึ่งผมเชื่อว่าพวกเรายังโชคดีที่ได้มีโอกาสนะครับแต่ผมเป็นคนไม่มีโอกาสเลย ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าด้วยวิถีชีวิตแบบนี้เนี่ยผมไม่มีวันทำงานที่ดีกว่านี้ได้แล้ว ผมอยากจะพัก กลับบ้านนั่งดูทีวีทั้งวันทุกช่อง เพื่อดูว่าจริงๆแล้วทีวีบ้านเราเนี่ยมันมีรายการอะไรบ้างนะครับ ที่บ้านผมเนี่ย มีห้องหนังสือซึ่งมีหนังสือที่ใส่ถุงเอาไว้ที่ผมซื้อเอาไว้ผมนั่งนับเมื่อคืนเนี่ยเกินสองร้อยเล่มที่ผมไม่เคยมีเวลาหยิบมันมาอ่านเลย ผมใช้ชีวิตกับการออกไปทำสัปดาห์ละแปดรายการ ยังไม่นับรวมงานอีเวนต์แล้วก็ธุรกิจส่วนตัวปัจจุบันนี้ผมเป็นเอเจนซี่ผมเป็น organizer ผมเป็น production house ผมหลับประมาณหลังตีสองและออกจากบ้านเจ็ดโมงทุกวัน ผมไม่เหนื่อยนะครับเอาจริงแล้วผมบอกเลยว่าผมไม่เหนื่อยเลยอาจจะเป็นเพราะว่าพ่อผมเนี่ยฝึกให้ผมทำงานหนักตั้งแต่ยังเล็กแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่า สิ่งที่มันอยู่ในหัวสมองในความคิดของเราเนี่ย <coughs> มันเหมือนถูกใช้ออกไปทุกวันทุกวันทุกวันไม่ได้มีโอกาสเติมเต็มเลย ผมอยากจะมีโอกาสพัก ดูงานบันเทิง ในวงการของเราอย่างแท้จริง แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสนะครับผมก็อยากจะ ลองทำอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ แล้วถ้าเกิดทุกอย่างจังหวะที่เหมาะสมเนี่ยผมก็จะกลับมาทำอีกครั้งนะครับบอกให้ชัดตรงนี้ก่อนก็คือว่าผมไม่ได้อำลาวงการนะครับ ผมเชื่ออย่างนี้ฮะว่าบางครั้งเนี่ยก่อนที่เราจะกระโดดขึ้นสูงเนี่ยเราต้องย่อตัวลงก่อน บางทีเราวิ่งวิ่งมาเนี่ยมีห้วยมีลำธารน้ำขวางหน้าเนี่ย ถ้าเราจะข้ามมันไปได้แปลว่าเราอาจจะต้องวิ่งถอยหลังนี่คือสิ่งที่ผมกำลังทำครับ ผมอยากจะหยุด เพื่อที่จะไปต่อ วงการบันเทิงและงานพิธีกรเป็นงานที่ผมรักมากๆนะครับ และผมก็ใฝ่ฝันว่าผมอยากจะทำมันให้ดีกว่านี้ ผมอยาก เชื่อไหมฮะ ถึงทุกวันนี้เวลาผมไปงานหรือเป็นพิธีกรหรือไปทำอีเวนต์เนี่ย แค่เดินขึ้นมาบนเวทีผมยังไม่ทันพูดอะไรคนก็หัวเราะกันแล้วซึ่งผมไม่ได้ดีใจนะฮะผมมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเขาขำในความคุ้นชินของเราเขาขำอาจจะเป็นเขาเรียกว่าตลกบารมีอะไรประมาณนี้แต่แต่ถามผมผมไม่รู้สึกดีใจเลยเพราะว่า ผมแทบไม่ได้ทำสิ่งใหม่เลย หลังๆเนี่ยผมรู้ตัวนะฮะว่า ผมเริ่ม ผมเริ่มทำในสิ่งที่ซ้ำๆจากเดิมทั้งๆที่ผมพยายามเปลี่ยนแปลงมาอยู่ตลอดนะครับถ้าใครได้มีโอกาสดูรายการผมนะครับจะเห็นว่าแม้ว่ามันจะเป็นรายการเดิมเนี่ยแต่ในทุกสัปดาห์ผมจะพยายามคิดวิธีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้มันต่างออกไปต่างออกไปจนผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆนอกจากจะต้องหยุดมันแล้วก็พักแล้วก็ refresh ตัวเอง เมื่อวันที่พร้อมเมื่อวันที่ความรู้สึกมันใช่เมื่อวันที่โอกาส มันลงตัวทุกอย่างผมจะกลับมาทำทีวีอีกครั้งครับ นี่คือ เหตุผลทั้งหมดที่ผมตัดสินใจยุติงานรายการโทรทัศน์ทั้งหมดในปีนี้ครับเหตุผลมันง่ายมากเลยครับแค่นี้เองครับ ผมแค่อยากจะพัก เพื่อที่จะไปต่อ เปรียบเทียบให้เห็นภาพอีกอย่างนะฮะเหมือนจรวดนะฮะจรวดมันจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆๆหมดเชื้อเพลิงเมื่อไหร่มันก็ตกลง ผมอยากจะให้ตัวผมนั้นพุ่งขึ้นไปอยู่เสมอผมมองเชื้อเพลิงในถังผมว่าเฮ้ยมันชักเหลือน้อยแล้วเว้ย ผมจะใช้เชื้อเพลิงสุดท้ายในการลงจอดก่อน แล้วเติมเชื้อเพลิงมันใหม่ในถังที่ใหญ่ขึ้นแล้วผมก็จะพุ่งขึ้นใหม่นี่นี่คือเหตุผลทั้งหมดครับ มีคำถามเชิญได้เลยครับ
น้าเน็กรู้ตัวมานานหรือยังคะกับความรู้สึกนี้ว่าแบบเฮ้ยมันชักจะไม่ไหวแล้วจะต้องหยุดแล้ว
คำถามดีครับผมไม่ได้ตัดสินใจเรื่องนี้แบบปัจจุบันทันด่วนนะฮะ ช่วงประมาณหลังจากวันนี้เนี่ยถอยหลังไปเมื่อสักประมาณสองปีผมก็เริ่มมองตัวเองสรุปตัวเองนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมคิดอยู่ทุกวันแล้วผมเออมันเป็นเรื่องบังเอิญจังเลยผมทำเบื้องหลังมาสิบปีผมกำลังจะทำเบื้องหน้าจนถึงสิบปี มันเหมือนกับว่าไอ้สิ่งที่สะสมมาเนี่ยมันเริ่มร่อยหรอผมก็เลยบอกเฮ้ย มันจะต้องมีสักช่วงหนึ่งซึ่งผมจะต้องยุติ เพื่อที่จะไปสะสมอะไรใหม่แล้วก็กลับมาทำใหม่ และที่สำคัญการที่คุณจะต้องทำวันละสัปดาห์ละแปดรายการซึ่ง บางปีผมเคยมีมากที่สุดถึงสิบสามรายการเลยนะครับการใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ยคุณ คุณก็คือเดินไปอ่านสคริปต์แล้วก็พูดพูดหน้าโทรมๆไป ไม่คุ้มค่าจ้างที่เขาจ้างเลยครับผมก็เลยคิดมาตลอดใน สองสาม ปีก่อนหน้านี้ว่าเออผมควรจะต้องมีเวลาที่ผมจะได้หยุดพัก เพื่อตระเตรียมอะไรใหม่ๆแล้วก็กลับมาผมว่า เป็นสิ่งสำคัญวงการบันเทิงต้องการนั่นคือการการเปลี่ยนแปลงคนที่อยู่ในเป็นคนบันเทิงที่มีความสดใหม่มีไฟแล้วก็มีสิ่งที่มันจะทำให้คนดูได้รู้สึกมีความสุขนะผมว่าภาวะของการพักเพื่อเริ่มใหม่นั้นสำคัญสำหรับคนทำงานทุกคนนะครับ
จะพักนานไหมคะ
ตลอดเวลาเวลาการคิดแล้วเนี่ยได้ปรึกษากับทางผู้ใหญ่หรือว่ารายการที่เราได้ร่วมงานด้วยไหมคะว่ามันได้รับผลกระทบ
ครับ
ค่อนข้างเยอะ
อ่าผมมีการเกริ่นๆอยู่ตลอดนะฮะแต่ก็ไม่มีใครเชื่อว่าผมจะทำอย่างนั้นนะครับอาจจะเป็น ด้วยตัวเลขรายได้หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ก็ แต่ว่าในแง่ของผู้จ้างผู้จัดทุกท่านนะฮะ ผมเชื่อว่าเมื่อเมื่อได้ฟังผมพูดอย่างชัดเจนแบบนี้นะครับทุกบริษัททุกท่านจะเข้าใจนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมรับใช้ผู้จัดอย่างเต็มกำลังนะครับ วิธีการทำงานในการเป็นพิธีกรของผมนะครับ ผมตรวจสคริปต์ให้ ผมดูตัดต่อให้ก่อนถ่ายผมประชุมไอเดียด้วย กินง่ายตรงเวลาเสื้อผ้าเอามาเอง ช่างแต่งหน้าทำผมเอาไปด้วยนะครับมีดารารับเชิญมาในรายการผมรับแขกให้ด้วย ก่อนถ่ายผมเป็นคนนับห้า สี่ สามเองด้วยแต่ผมก็เป็นคนพูดว่าคัดเองด้วยนะครับ แล้วก็ผมช่วยงาน พี อาร์ ด้วยบางทีถ่ายรายการเฮ้ยประเด็นนี้ work ว่ะอ่าบอก พี อาร์ เอาไปตัดโปรโมท โดยที่ผมรับแค่ค่าตัวอย่างเดียวนั่นหมายความว่าผมยืนยันว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาผมรับใช้ผู้จ้างผู้จัดได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับซึ่งนี่คือเหตุผลซึ่งไม่มีอะไรแอบซ่อนใดๆเลยผมเชื่อว่าทุกบริษัทน่าจะเข้าใจ นะครับ
เสียดายไหมคะน้าเน็ก
เชิญครับ
เสียดายไหมคะ
อ่าเสียดายอะไรครับ
อย่างอย่าง Take Me Out เราก็ ต้องหาพิธีกรมาแทน
อ่า ผมผมพูดอย่างนี้นะฮะ การที่ผมตัดสินใจ ตัดสินใจยุติงานก็คืออย่างที่อย่างที่เหตุผลที่ผมได้เล่าไปทั้งหมดนะครับแต่การที่ผมตัดสินใจออกมาพูดทั้งหมดเนี่ยผมอยากให้เรื่องนี้เนี่ยจุดประกายความคิดบางอย่างของคนในสังคมนะครับก็คือหนึ่ง คนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวเรื่องความรัก ปีที่แล้วที่ผ่านมาน้ำท่วมหลายคนเนี่ยสิ้นเนื้อประดาตัวเหมือนจะต้องต่ำลงไปกว่าศูนย์อีกนะครับผมก็แค่อยากบอกว่าเฮ้ยคนเราหนึ่งเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ แล้วสอง เราไม่ควรจะติดยึดกับอะไรทั้งนั้นโดยเฉพาะคนทำงานที่เป็นงานสร้างสรรค์อย่าได้เชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมันดีแล้วนะครับ อย่าได้เชื่อว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว อย่าได้เข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า safe zone ที่อ่ะโอเคพอละตอนนี้ดีละกินบุญเก่ากันไปอย่าได้คิดแบบนั้นกับวงการบันเทิงเด็ดขาด ผมรักวงการนี้มากผมรักงานของผมมากผมถึง ตัดสินใจพักเพื่อจะได้กลับมาแบบสดๆเปรี้ยงๆใช่กว่านี้ แข็งแรงกว่านี้ไอเดียฉูดฉาดกว่านี้ผมว่าคนที่ได้กำไรคือคนดูนะฮะเป็นการตอบยาวๆกับคำถามที่สั้นว่าเสียดายไหมไม่เสียดายครับ
น้าเน็กคะ
ตั้งเป้าไว้กี่
ครับเชิญครับ
แล้วอย่างนี้
ปีคะ
เชิญครับ
จะพักนานไหมหรือพร้อมที่ตัวเองจะกลับมาที่กลับมาเป็นเบื้องหน้าหรือว่าเบื้องหลังของวงการบันเทิงคะ
ระยะเวลาเนี่ยผมตอบไม่ได้จริงๆครับแต่ว่าผมไม่ทิ้งงานเบื้องหน้าแน่นอนครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีการจะมีรายการโทรทัศน์ใหม่ได้หนึ่งรายการไม่ใช่แค่อยากมีแล้วมีได้นะครับไม่ใช่แค่มีเงินแล้วมีได้มันจะต้องมีไอเดียที่ดีโอกาสของทางสถานีที่หยิบยื่นให้ ลูกค้าที่จะเชื่อมั่นที่จะลงทุนกับเรา คือบางอย่างถ้ามันล้ำเกินไปเนี่ยช่องไม่เชื่อลูกค้าไม่ชอบรายการก็ไม่ใช่มันก็นี่นะครับมันเป็นตัวแปรซึ่งผมกำหนดคนเดียวไม่ได้จึงตอบไม่ได้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่นะครับ
แสดงว่าไม่ทิ้งเบื้องหน้าใช่ไหมคะในอนาคตคือน้าเน็กอาจจะกลับมาเป็นพิธีกรอีกครั้งใช่ไหมคะ
ผมตัดสินใจ
ถ้าพร้อม
ผมตัดสินใจหยุดเพราะผมไม่อยากทิ้งมันครับผมไม่อยากอยู่จนเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำแล้วก็สุดท้ายก็ ไปขายข้าวมันไก่อะไรอย่างงี้ผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นครับผมอยากผมอยากผมอยากอยู่กับมันนานๆต่างหากครับผมถึงตัดสินใจทำแบบนี้ครับ
หลายๆคนสงสัยนะเน็กว่าจริงๆสามารถทำงานเบื้องหน้าไปด้วยสมมติอาจจะลดเฟสลงเหลือสักสามรายการอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำเบื้องหลังต่อไปด้วยอะไรเงี้ยได้ไหมหรือว่าทำไมต้องทิ้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ
ผมว่าสามรายการที่เลิกไปนั้นต้องเสียใจแน่ๆครับแล้วก็ สามรายการที่มีอยู่ก็คงจะเขินๆนะครับและที่สำคัญก็คือว่า ทุกรายการนั้นถ้าให้ผมเลือกรายการใดรายการหนึ่งผมเลือกไม่ได้ด้วยด้วยหลักนี้ผมเลือกไม่ได้จริงๆครับเพราะว่า ถ้าสังเกตให้ดีนะครับผมวางแผนในการรับงานของผมเนี่ยทุกรายการนั้นมีความแตกต่างและเป็นตัวของมันเอง นั่นหมายความว่าเป็นรายการซึ่งผมชอบทุกรายการครับและผมก็ตั้งใจกับมันมากๆแล้วก็เป็นรายการที่ผู้จ้างผู้จัดเขาก็เต็มที่ในงานของเขามันก็เลยเป็นรายการที่ประสบความสำเร็จทุกรายการผมเลือกไม่ได้ครับว่าจะหยุดรายการไหนไม่หยุดรายการไหนและที่สำคัญก็คือว่านี่คือการ refresh ครับนี่คือการ เอาใหม่นี่คือการตั้งต้นใหม่มันก็ควรจะต้องเลิกหมดไปแต่อันนี้ผมผมเล่าเผื่อเลยนะฮะหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วรายการไหนอายุมันจะเป็นยังไงเนี่ย สองรายการสุดท้ายที่จะยังอยู่นะครับก็คือรายการสุดท้ายที่จะหมดคือ Thailand Got Talent นะครับตามอายุซีซั่นก็น่าจะประมาณเลยกลางปีไป Take Me Out Thailand เนี่ยก็น่าจะประมาณ ราวๆกรกฎาประมาณนี้ฮะก็คือไปตามอายุของซีซั่นของเขานะครับส่วนรายการอื่นๆเนี่ยก็จะหมดวาระประมาณกุมภากับมีนาครับ เชิญครับ
หลังหลังจากนี้ต้องเดินสายคุยกับผู้จัดไหมคะ
ครับ อ่าไม่เข้าใจคำถามครับในแง่ครับ
ก็คือในแง่ของถ้าสมมติค่ะวันหนึ่งข้างหน้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งความเชื่อมั่นในตัวของน้าเน็กอะค่ะกับผู้จัด มันจะเกิดความสั่นคลอนไหม
คือผู้จัดอาจจะบอกว่ามึงมึงจะติดอีกขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วจะเลิกอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อืม
อ่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเป็นเหตุเป็นผลครับ แล้วก็ เป็นเรื่องที่มีเหตุผลแล้วก็เป็นเรื่องที่ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับ ผมเชื่อว่าณตอนนี้เนี่ยผู้จ้างผู้จัดทุกรายเนี่ยเข้าใจละและผมเชื่อว่าถ้าคุณเป็นคนบันเทิงเหมือนเหมือนกับผมเช่นกันเนี่ยคุณทำงานในวงการบันเทิงคุณจะต้องเห็นด้วยกับผมใช่เราต้องการวิธีการคิดแบบนี้มันต้องการ
อือฮึ
การเตรียมตัวต้องการเตรียมงานต้องการเวลาต้องการการพักบ้างซึ่งผมว่าเข้าใจนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือตลอดเวลาเนี่ยผมไม่มีปัญหากับผู้จัดแล้วผมก็รับใช้ผู้จัดทุก
หลังจากนี้ต้องไปคุยต่อไหมคะ
ก็อาจจะมีการพูดคุยกันครับแต่คงไม่ใช่เป็นการทะเลาะเบาะแว้งหรือเคลียร์กันอาจจะเป็นการ อัปเดตงานกันแล้วก็ เพราะอย่างที่บอกก็คือว่าผมไม่ได้ห่างหายไปไหนผมไม่ได้ไปนอกผมไม่ได้ลาจากตรงนี้ไปผมก็คงยัง เผลอๆผมอาจจะมีเวลาไปเจอกับผู้จ้างผู้จัดมากขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าที่ผ่านมาเจอกันหน้ากองอย่างเดียวนะครับ
งานอีเวนต์เนี่ย
นั่นเอง
เชิญครับเชิญครับ
งานอีเวนต์ยังปกติอยู่ใช่ไหมคะ
งานพิธีกรอีเวนต์รับอยู่ปกติครับเพราะว่าข้อดีของงานพิธีกรอีเวนต์ก็คือ มันมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนะฮะเปลี่ยนคนเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนทีมงาน เล่าให้ฟังฮะว่าผมชอบงานอีเวนต์ตรงที่ว่าเวลาขึ้นเวทีเนี่ยความรู้สึกเหมือนทำงานพิธีกรครั้งแรกเสมอเลยครับอาจจะต้องรับมือกับขี้เมาด้านหน้าอาจจะรับมือกับไอเดียแปลกๆอะไรของเขาอาจจะต้องรับมืออะไรบางอย่างจึงทำให้งานพิธีกรอีเวนต์นั่นเป็นเรื่องที่ท้าทายอยู่เสมอครับครับ
เป็นห่วงไหมคะกระแสตอบรับของรายการคนใหม่ที่จะมาแทน ที่เรามาแทนน้าเน็กนะคะ
ผมว่า เป็นโชคดีของคนดูนะครับ ที่จะได้เห็นอะไรที่ต่างออกไปบ้าง ผมเป็นคนที่บูชาความต่างด้วยชีวิตนะครับผมพยายามทำทุกอย่างที่อยู่บนหลักของความแตกต่างอยู่เสมอและการที่รายการนั้นมันเคยมีผมและไม่มีผมมันก็คือความแตกต่างอย่างนึงที่ผมภูมิใจและก็ดีใจที่มันจะเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยๆคนดูอาจจะบอกโอ้ เปรี้ยวปากเนี่ยไม่น่ามาเป็นไอ้นั้นหนวดนี้ตั้งนานแล้วจอยอยู่กับคนนี้ดีกว่านั้นเยอะอะไรอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ฮะครับ
ตอนนี้ผู้จัดทั้งแปดรายการทราบเรื่องหมดแล้วใช่ไหมคะเข้าเข้าใจดี
เยอะครับ ทราบเรื่องนะครับ ทราบเรื่องครับครับทราบเรื่องครับเชิญครับ
นั่นเองค่ะมีกระแสข่าวลือว่าจริงๆแล้วคือที่ผันตัวเองออกมาเป็นออกออกจากการเป็นพิธีกรมาค่ะมาตั้งบริษัทเป็นของตัวเองไหมเบื้องหลังอะค่ะการทำ
อ่าผมผมเล่าอย่างนี้นะฮะปัจจุบันนี้เนี่ยผมมีบริษัทของตัวเองอยู่แล้วนะฮะอยู่สองบริษัทนะครับ
วงการบันเทิงอะ
เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเอเจนซี่นะครับวางแผนการตลาดและโฆษณานะครับแล้วก็เป็น Production House ซึ่งผลิตผลิตชิ้นงานที่เป็น visual ในวงการบันเทิงหรือหรือ วี ที อาร์ อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ Organizer ซึ่งผมมีบริษัทนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีมีงานใหม่ ผมขออนุญาตเล่าเลยแล้วกันนะครับระหว่างที่ผมเนี่ยพักจากงาน เบื้องหน้าคืองานพิธีกรเนี่ยผมก็มีงานใหม่ที่ที่ต่างออกไปที่โจทย์ที่ต่างออกไปที่ท้าทายต่างออกไปจากเดิมนะฮะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทีวีอินเทอร์เน็ต นะครับ ก็คือ อย่างที่เราทราบกันดีว่าฟรีทีวีสามห้าเจ็ดเก้าเนี่ย ก็มีข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อจำกัดของเวลากับข้อจำกัดของรูปแบบบางทีบางไอเดียที่คิดแล้วจดใส่สมุดไว้เนี่ย มันใช้ในสามห้าเจ็ดเก้าหรือฟรีทีวีไม่ได้นะครับก็ต้องหาที่ปล่อยมันออก อ่าผมเลือกทีวีอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่า นอกจากความท้าทายมันคือการออกอากาศซึ่งมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีต้องศึกษาวิธีการกันใหม่หมด ก็เป็นความสนุกอีกแบบนะครับแล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับรูปแบบรายการซึ่งมัน ต่างออกไปจากรายการที่เราคุ้นชินกันอย่างสิ้นเชิงนั้นก็เป็นอีกโจทย์ที่ท้าทายนั่นก็คือระหว่างที่ผมพักจากเบื้องหน้านะครับระหว่างที่จะเตรียมตัวเพื่อจะกลับมาไม่ว่าวันใดวันหนึ่งผมก็จะทำงาน ในบริษัทของผมแล้วก็ในในส่วนของทีวีอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับ
ชื่อเว็บหรือว่าชื่อช่องอะไรคะ
อย่างสาม
อ่า ยังไม่ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับเรื่องที่ยากที่สุดของของงานบันเทิงคือการตั้งชื่อมาจะไปตั้งชื่อรายการอะไรเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับ
ค่ะอ่ะอย่างที่ทราบสามแยกปากหวานนี่ก็คือหยุดด้วยแต่ว่าพี่ชอตเพิ่งกลับมาแล้วก็แจ้งว่ายังไม่ทราบว่า
เชิญครับ
จะหยุด
พี่ชอตครับ ผมควรจะพูดกับท่านผ่านตรงนี้เลยงานที่ยังมีอยู่นะผมโดยสรุปนะฮะก็คือหนึ่งพิธีกรอีเวนต์ผมยัง ผมยังทำอยู่ครับแล้วก็งานเกี่ยวกับพรีเซนเตอร์โฆษณาตอนนี้มีติดต่อมาประมาณ สามสี่ เจ้า ผมยังรับอยู่ครับ แล้วก็ จัดรายการวิทยุสามแยกปากหวานที่ฮอตเก้าหนึ่งห้านะครับยังทำอยู่ครับ แล้วก็ งานคอลัมนิสต์ที่เขียนให้เว็บไซต์ยังทำอยู่ครับ น่าจะน่าจะเป็นสี่อย่างที่ยังทำอยู่เกี่ยวกับงานบันเทิงเบื้องหน้านะครับ ที่ยุติอย่างเดียวก็คือพิธีกรประจำในรายการโทรทัศน์นะครับ
อ๋อไม่ไป
เชิญครับเชิญครับ
เหมือนมีความอึดอัดใจลึกๆบ้างอะไรบ้างไหมคะมีน้าเน็ก
ความอึดอัดใจอ่าขอขยายอีกนิดนึงครับ
เหมือนทำงานแล้วเหมือนมีแบบ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เหมือนมีปัญหากันลึกๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยครับ อ่าตอบโดยบริสุทธิ์ใจคือไม่มีเลยครับและที่สำคัญก็คือว่า อย่างที่ผมฝากบอกไปนะครับว่าผู้จ้างผู้จัดทุกรายการที่เคยร่วมงานกับผม ผมนึกไม่ออกจริงๆว่าเขามีเรื่องอะไรอึดอัดใจกับผมเพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่านี่เป็นวิธีการทำงานของผมเพราะผมเพราะเอิญผมอาจจะโชคดีกว่าพิธีกรคนอื่นก็คือผมเคยมีโอกาสทำเบื้องหลังมันเหมือนเวลาไปถ่ายรายการเนี่ยขาข้างหนึ่งจะอยู่หน้ากล้องขาข้างหนึ่งจะอยู่หลังกล้องเสมอผมก็เลยใช้ความโชคดีของผมเนี่ยออกมาเป็นตัวงาน แล้วก็ จ้างไอ้หนวดนี่คุ้มจริงๆนะครับก็เลยแบบ ผมว่าผู้จ้างผู้จัดไม่น่าไม่น่าจะติดใจหรือมีปัญหาแล้วตัวผมก็ไม่ได้อึดอัด แล้วก็ผมเป็นคนโชคดีที่เป็นคนที่พูดอะไรก็ได้นะครับ ก็เลยกลายเป็นคนเคยตัวคือมีอะไรไม่เคยเก็บในใจเลยก็เลยพูดตลอด ครับไม่มีปัญหาอะไรอึดอัดใจครับ
ก็คือหลังจากนี้จะไปมุ่งกับทีวีอินเทอร์เน็ตเลยใช่ไหมคะ
เบื้องหน้านอกจาก
อ่าตอนนี้เรากำลังเตรียมงานอยู่นะครับทีวีอินเทอร์เน็ตยากมากตรงที่วิธีการออกอากาศด้วยครับ แล้วก็รูปแบบรายการเนี่ยมันก็จะต่างออกไปจาก จากงานจากรายการที่เราคุ้นเคยนะครับเป็นเป็นโจทย์ใหม่ที่ที่สนุกและท้าทายมากครับ
บทบาทพิธีกรจบลงกับบทบาทอื่นที่เป็นเบื้องหน้าคะละครหนัง
อ่าอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าผมผมปฏิเสธรับงานแสดงทุกอย่างนะครับ ผมเคยเมื่อประมาณสักหลายๆปีที่ผ่านมาผมเคยรับละครแล้วก็รับเชิญในภาพยนตร์อยู่บ้าง นั่นทำเพื่อให้เห็นว่า จ้างไอ้หนวดไปแล้วจะมีสภาพแบบนั้นแหละนะครับก็คือเป็นงานที่ผมไม่ถนัดแล้วก็ทำไม่เป็นเลยครับผมก็เลย ก็เลยปาราวนาตนว่างานแสดงผมต้องขอตัวจริงๆเพราะว่าผมไม่มีความสามารถเลยแล้วผมก็ไม่ภูมิใจที่จะต้องไปทำงานแล้วรับตังค์เข้ามาในแบบที่ผมไม่มีความสามารถนะครับ
The Naked Show อะค่ะ
อ่ ในส่วนของเดี่ยวไมโครโฟน The Naked Show ปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายครับ
อืม
ก็คือจะมีประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ
อืม
ผมเรียกปีนี้ว่าปีสุดท้ายนะครับทุกอย่างจะจะจบที่ปีนี้ว่าจะเป็นเดี่ยวไมโครโฟนซึ่งเป็นครั้งที่ห้านะครับพิธีกรรายการต่างๆก็จบลงที่ปีนี้แล้วก็ Twitter ก็จะจะจบลงที่ปีนี้ที่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทวิตครับ เชิญครับเชิญครับ
แล้วในท้ายที่สุดกลัวไหมคะว่าชื่อของเราคนจะค่อยๆลืมไปเหมือนกันที่ปีนี้
ไม่กลัวครับ ผมโชคดีตรงที่ว่า ผมเป็นที่รู้จักนะครับผมเรียกตัวเองว่าผมเป็นบุคคลสาธารณะนะครับ ผมเป็นที่รู้จักในวันที่ผมโตมากแล้วครับผมแยกผมกับชื่อเสียงของผมไว้ออกจากกันเสมอ และด้วยความโชคดีที่ผมเป็นคนเบื้องหลังผมรู้ถึงกระบวนการของการที่จะมีในสิ่งที่เรียกว่าชื่อเสียง มันไม่ใช่เรื่องได้มาโดยบังเอิญครับมันมีกระบวนการบางอย่างเพื่อที่จะมีมันเพื่อที่จะทำลายมันเพื่อที่จะรักษามันผมเข้าใจกระบวนการนั้นดีครับผมก็เลย เรียกว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียดายครับ ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมกล้าพูดประโยคที่ผมจะพูดต่อไปนี้เพราะว่าผมเชื่อว่าสื่อมวลชนคือพี่น้องนะครับ นี่เป็นนี่เป็นอาชีพเก่าแล้วก็หลายๆคนก็รู้จักกันดี สำหรับผมเนี่ย เงินเนี่ยเป็นเรื่องรองครับ แต่วิธีการได้มาซึ่งเงินนั้นสำคัญกว่าครับ ก็เลยไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องเสียดาย ผมไม่ได้มีความจำเป็น ผมไม่ได้ตั้งเป้าหมายในชีวิตเลยว่าจะต้องร่ำรวยต้องมีเท่านี้เท่านี้ผมไม่เคยทำงานในวงการบันเทิงบนฐานที่เรียกว่าการโกยเลยนะครับ เหตุ เหตุที่ผมตัดสินใจที่ผมพักผมอยากกลับมาถ้าพูดกันแบบเพื่อนๆคือกูอยากกลับมาและมันเจ๋งกว่าเดิมเพราะว่ากูแม่งทำงานทุกวันเลยเหี้ยไม่ได้มีเวลาพักเลยจะเอากระบาลเหี้ยอะไรไปคิดงานดีๆนี่คือเหตุผลง่ายมาก
เออ
ครับ
โอเคเคลียร์ไหม อยากรู้เลยไหม
ครับ
ไม่ได้ป่วยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ป่วยครับอ่ะเรื่องเรื่องประเด็นป่วยผมเล่านิดนึงครับ
แล้วก็ไม่ได้
ผมเนี่ยเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งซึ่งคนไทยเนี่ยเป็นกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะชื่อโรคสะเก็ดเงินนะฮะเวลาเราเครียดนอนน้อยดื่มแอลกอฮอล์ตากแดดเนี่ยมันก็จะเป็นผื่นๆจ้ำๆขึ้นตามตัวซึ่งมันเป็นโรคที่รักษาไม่หายมันเป็นอยู่ในยีนเราแต่ล่าสุดเนี่ยมันมีวัคซีนอยู่ตัวหนึ่ง สามารถบรรเทาอาการได้เนี่ยเวลาฉีดเนี่ยคือเข็มละประมาณเกือบแสนห้า ฉีดครั้งแรกเข็มที่สองนับไปอีกสี่วิ เข็มที่สามนับไปอีกสิบสองวิผมก็ลองไปฉีดดู แล้วผมก็ทวิตบอก Twitter บอกคนว่าเฮ้ยคุณเชื่อไหมผมเป็นโรคผิวหนังบางอย่างที่ผมต้องฉีดยาเข็มละแสนห้าเว้ย ก็เลยอาจจะเป็นประเด็นเชื่อมโยงว่าโอ้ยหนวดนี่มันต้องป่วยแน่ๆครับ คนเลวมักจะตายยากนะครับเป็นอะไรไม่รู้
ฝากอะไรถึงแฟนรายการ
ฝากอะไรถึงที่
ฟังไปถึงแฟนๆนะครับ
แฟนแฟนรายการ
แฟนๆ
เออก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
แฟน
สำหรับคุณผู้ชมนะครับผู้มีอุปการะที่ติดตามงานแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยเติบโตและมีทุกวันนี้ได้นะครับสิ่งที่ผมกำลังทำต่อไปนี้ผมทำเพื่อพวกคุณนะครับ ผมไม่อยาก ออกทีวี แล้วไม่มีอะไรในกระบาลมาฝากพวกคุณเลย ผมอยากจะพักเตรียมตัว ผมอยากจะออกกำลังกายให้ผมแข็งแรงกว่านี้ ผมอยากจะมีไอเดียรายการใหม่ๆที่มันสนุกกว่านี้ต่างออกไปจากนี้แล้วก็กลับมาฝากพวกเราครับและในความเป็นจริงเดี๋ยวนี้เนี่ยโลกมันเชื่อมโยงกันได้หลายวิธีฮะและที่สำคัญ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าหลายอย่างที่ผมก็ยังทำอยู่สามารถเจอกันได้เพราะฉะนั้นรอผมฮะ เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบแต่เมื่อวันทุกอย่างลงตัวผมจะกลับมาครับเพื่อจะได้พิสูจน์ฝีมืออีกครั้งเพื่อจะได้ให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้ดูกันอีกครั้งว่าเออ ว่าในสิ่งที่ผมเป็นในสิ่งที่ผมตั้งใจเนี่ย มันมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับนั่นแหละครับอย่างเดียวที่ผมจะฝากไว้ครับ ส่วนอาการไอเกิดจากการไปเชียงรายแล้วอากาศเปลี่ยนนะครับไม่ได้ เป็นโรคแต่อย่างใดนะครับ เชื่อไหมครับตอนแรก พี อาร์ ของผมเนี่ยคิดกิมมิกว่าให้ผมนั่งวีลแชร์ออกมาด้วย ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคนเขาจะด่ามึงกันทั้งงานพอดีครับ โอเคไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพครับ ครับ
น้าเน็กยืนด้านหน้าให้
ครับขอโทษที่ที่เหตุผลของผมมันไม่แซ่บเอาซะเลยนะครับ
เน็กครับ
ครับ
สี่คนนี่มาทำอะไร
อ๋อ เชื่อไหมฮะผมยังสงสัยอยู่เลยฮะ นี่คือนี่คือทีมของผมฮะ
หน้าที่ทำอะไรบ้างคะแต่ละ
แต่ละคน อาอาจารย์หนุ่มเนี่ยเป็นเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดของผมนะฮะสไปกี้เนี่ยเป็น creative group head ฮะ แล้วก็น้องวานาบีเนี่ยเป็นเลขาผมฮะ
ขึ้นขึ้นรถข้างบนเลยก็ได้ครับ
เอกลินเอกลินเป็นมือปืนฮะ คือขับรถตู้นะฮะก็พยายามพยายามพูดอาชีพมันเท่ๆหน่อยฮะ ครับ
อันนี้อะไรครับกล้องนี้ครับ
ครับ ครับ
แล้วในคะกล้องนี้หน่อยคะ
ไม่ได้ไม่ได้ผิดหวังเลยใช่ไหมฮะไม่ได้แบบว่าแม่เฮียไม่เห็นมีอะไรเลยอะไรใช่ไหมฮะไม่ได้รู้สึกแย่อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เหรอ
ครับ
เหรอ
เล่นการเมืองนะฮะ